ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ Iminachannel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อถอนทุกข์ ก่อนจะไปรับชม รับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ การพิจารณาธรรมะไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาให้กว้างขวางมากมาย สำหรับผู้ต้องการความสงบสุขและความสว่างไสว ความเฉลียวฉลาด พิจารณาไตรลักษณ์ที่กายกับใจ การถอดถอนสิ่งที่เป็นข้าศึกภายในใจ กายของเรา ใจของเรานี้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้ว สำหรับเป็นสถานที่พิจารณา แต่การที่จะพิจารณาไปเกี่ยวกับสิ่งภายนอก เพื่อเปรียบเทียบเข้ามากับเรื่องภายในนั้น เป็นธรรมอันสมควรแก่ท่านผู้ปฏิบัติเหมือนกัน ปัญญาข้างต้น หากเราไม่สามารถให้ปัญญาขึ้นมาทีเดียว ก็กรุณาพิจารณาเอาสัญญาความจำได้หมายรู้ เป็นเครื่องคาดหมายไว้แล้วไตร่ตรองไปตามสภาพความจริงของเขา เราจะแยกออกไปทางข้างนอกถึงสัตว์ถึงบุคคล ถึงต้นไม้ภูเขา หรือสภาพทั่วๆไปที่ได้เห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู แล้วเทียบเคียงกันกับตัวของเรา จะมีอะไรเป็นหลักยึดตัวไว้สำหรับสภาพทั้งหลายเหล่านั้น กับตัวของเรา จะต้องปรากฏเรื่องของไตรลักษณ์ เป็นหลักประจำโลกทั่วๆไป ไม่มีชิ้นใดส่วนใดที่จะเหลือจากหลักของไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้น หลักของไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จึงเป็นธรรมรับรองหรือเป็นทางเดินอันราบรื่นของปัญญา ผู้ใคร่จะพินิจพิจารณาตาม มองดูสภาพใดชิ้นใดจะเห็นเป็นเรื่องของไตรลักษณ์เต็มอยู่ในชิ้นนั้นสิ่งนั้น ไม่มีบกพร่อง เมื่อน้อมเข้ามาถึงกายถึงใจของเราก็ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเกี่ยวกับเราโดยเฉพาะ นับแต่วันที่เราอุบัติขึ้นมาถึงบัดนี้มีความแปรสภาพประจำตนมาตลอดสายไม่ปรากฏว่าได้หยุดพักระหว่างทางในชั่ววินาทีหนึ่งเลย เรื่องสภาพเหล่านี้จะต้องดำเนินหรือหมุนตัวไปตามหลักของธรรมชาติอย่างนั้นตลอดมา เป็นแต่เพียงว่าเราไม่สามารถจะทราบสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาของเรา จึงไม่เห็นตามความจริงของหลักไตรลักษณ์ แล้วก็เป็นเหตุให้ใจของเราฝืนหลักไตรลักษณ์ แล้วนำทุกข์มาเผาผลาญตนเองให้ได้รับความเดือดร้อน ถ้าพิจารณาให้เห็นตามหลักของไตรลักษณ์จริงๆแล้ว เพียงมองลงไปที่กายที่ใจของเรานี้ ก็จะเห็นเรื่องของไตรลักษณ์ประกาศตัวอยู่ทั้งวันทั้งคืน ยืน เดิน นั่ง นอน การพิจารณาไตรลักษณ์เป็นเรื่องถอดถอนการยึดมั่นถือมั่นจนกลายเป็นภูเขาทั้งลูก ทับถมจิตใจให้ได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายหาความสงบสบายใจไม่ได้ ก็เนื่องจากสัญญาความสำคัญมั่นหมาย ยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเป็นตน โดยไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภูเขาทั้งลูกนั่นเอง ใจจึงหาเวลาจะขยับขยายตัวออกจากความทุกข์ความร้อนภายในใจไม่ได้ เนื่องจากตัวได้นำสิ่งเหล่านี้แบกไว้บนบ่า คือบนดวงใจเสมอ การพิจารณาเรื่องของไตรลักษณ์จึงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อย และไม่ใช่เป็นของเล่นด้วย แต่เป็นเรื่องจะถอดถอนความถือว่าตนว่าตัวที่เรียกว่าอัตตา ให้เห็นชัดตามหลักธรรมชาติว่า สิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตาโดยแท้จริง ไม่ควรจะนำตนเข้าไปเคลือบแฝง กับอาการเหล่านี้แม้อาการเดียว สิ่งที่เราได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน ความลำบากภายในจิตในใจ ทำไมเราจึงไม่ชิน ทุกข์เกิดขณะไหนเราก็เดือดร้อนบ่นกันทั่วโลกทั่วสังขาร ถ้าหากว่าเป็นผู้เคยชินต่อทุกข์มาแล้ว โลกนี้ได้เคยผ่านความทุกข์มาเป็นเวลานาน คงไม่มีใครจะบ่นกันว่าทุกข์ว่าเดือดร้อน แต่นี่ไปที่ไหนบ่นกันทั่วดินแดน ก็เพราะความไม่ชินกับความทุกข์นั่นเอง เรื่องของทุกข์เป็นเรื่องของทุกข์ต่างหาก เพราะได้เคยชินและได้ผ่านมาเป็นเวลานาน ไม่ควรจะตื่นเต้นกับเรื่องความทุกข์ ความลำบากเหล่านี้ ทุกข์ก็ให้เขาเป็นไปตามเรื่องของทุกข์ เพราะชินกับเขามาแล้ว พอทนกันได้แล้วไม่ต้องบ่นกัน แต่นี่ไม่เป็นเช่นนั้น ปรากฏขึ้นมานิดก็ต้องทำใจให้กระเพื่อมให้เกิดความเดือดร้อนมากยิ่งกว่านั้น จนหาที่ปรง ที่วางไม่ได้ รับประทานไม่ได้ นอนไม่หลับ ถึงกับต้องรับประทานยาระงับประสาท รับประทานยาระงับมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทนทุกข์เข้ามามากเท่านั้น บางทีถึงกับตัดสินตัวเองไปในทางที่ผิด โดยกินยาฆ่าตัวตายบ้าง เพื่อหวังครองสุขในชาติหน้า แต่ไม่ทราบความหมายว่าทุกข์ในชาติหน้านั้นจะอยู่ในที่เช่นไร และใครเป็นผู้จะหลุดออกจากทุกข์ในชาติหน้านั้น เพราะชาติหน้ากับชาตินี้ก็คือเรื่องของใจเป็นผู้ได้รับทุกข์ เมื่อไปชาติหน้า หากใจดวงนี้ยังเป็นทุกข์อยู่แล้ว เราจะหวังครองสุขมาแต่ที่ไหน เพราะไม่มีทุกข์ที่ไหนปรากฏตัวขึ้นมาเฉยๆ และไม่มีสุขที่ไหนเพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นมาเป็นสมบัติอันล้ำค่า แก่บุคคลผู้ต้องการ แล้วจะได้เขาครอบครองเสียทีเดียว โดยไม่ต้องบำเพ็ญเหตุเพื่อความสุขอันนั้นขึ้นมา ที่เราจะพิจารณาถึงหลักความจริงที่ท่านสอนไว้นี้ ก็เพื่อจะถอนเหตุที่จะทำให้เกิดความทุกข์ ความลำบากให้แก่ความยึดมั่น ถือมั่นสำคัญผิดภายในตัวของเราออก ด้วยอำนาจของปัญญา ตรองไปตามทางสายไตรลักษณ์ที่เดินไปเช่นนั้น ให้เห็นจริงตามหลักของไตรลักษณ์จริงๆ ส่วนใดที่เห็นว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะทำความสนิทติดใจกับสิ่งนั้น เราก็จะได้ความรู้สึกตัวของเราและหาทางออก ก็มีในเช่นเดียวกับเรื่องอนิจจัง เรื่องอนัตตา มีชิ้นไหนบ้างที่จะถือเป็นเราเป็นของเราได้ ธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ นี้เป็นสมบัติของใคร ไม่ปรากฏว่าเป็นสมบัติของใคร ซึ่งควรจะเรียกว่าเป็นอนัตตาได้ แม้จะเอามาอาศัยเป็นสภาพร่างกาย ก็อาศัยกันชั่วระยะกาลเท่านั้น ตามกรรมนิยม ความแปรสภาพแห่งธาตุขันธ์ อันนี้ก็แปรไปอยู่ตามเรื่องของเขาทั้งๆ ทที่เราก็เป็นเจ้าของอยู่ เขาไม่ได้ฟังเสียงเราเลย หน้าที่ของเขาก็แปรตามสภาพ หน้าที่ของเขาก็แสดงความทุกข์ไปตามหลักความจริงของเขา เรื่องธรรมะอนัตตาที่ว่าไม่ใช่ใครนั้น ใครจะเสกสรรปั้นยอว่าเป็นของใครก็ตาม เขาก็คือเรื่องของเขาอยู่นั่นเอง ไม่ได้เป็นอื่นไปจากความเป็นเช่นนั้น พอที่จะเสกสรรปั้นยอกันให้ได้รับความหนักหน่วงถ่วงจิต ของตนและเสียประโยชน์ไปเปล่า โดยไม่ได้รับประโยชน์จากอะไร ความเสกสรรปั้นยอนั้นเลย นี่การพิจารณาปัญญา พิจารณาอย่างนี้ เราดูใกล้ๆ ดูในอวัยวะของเรานี้ ชิ้นไหนบ้าง ที่ว่าจะเป็นตัวจริงๆ ดูชิ้นเล็ก ชิ้นน้อยไปถึงชิ้นใหญ่ ดูชิ้นไหนก็สักแต่ว่าเป็นชิ้นนั้นๆอยู่เท่านั้น แม้ในขณะที่คลองกันอยู่เช่นนี้ นี่เป็นสัญญาขั้นหนึ่งที่เราจะได้เรียนรอบรู้เรื่องของขันธ์ คือรูปขันธ์ของเราที่อยู่ด้วยกัน ทรัพย์สมบัติอยู่ในบ้านของเรามีมากมีน้อย เรายังรู้จักว่าทรัพย์สมบัติประเภทไหนมีคุณค่ามาก มีคุณค่าน้อยและมีจำนวนเท่าไร ควรจะทำประโยชน์จากสมบัตินั้นๆอย่างไร ตามหน้าที่ของเขา สมบัติภายในตัวของเราได้แก่ ร่างกาย เราก็ควรจะพิจารณาตามหลักธรรมให้ทราบชัดเจนว่าส่วนไหนเป็นอย่างไรเป็นต้น ปัญญาก็จะได้มีทางเดินออกจากความเป็นชิ้นเป็นอันที่เรียกว่าอัตตา ความหายกังวลก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นมา น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มาเนื้อหา ข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ Iminachannel กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้รับฟังคลิปนี้ ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ